คือว่า กะก็ขอซื้อที่เพิ่นหนึ่งไร่ครับ ซื้อต่อจากแม่เฒ่านะครับผมแล้วก็ เป็นเป็นมูลของแพรวพราวนั่นแหละอนาคตเพิ่นบอกว่าบ่ต้องซื้อดอกลูกว่าซั่นเพิ่นว่าอัน เพิ่นว่าจั่งซี้ละว่าอัน ตอนแรกเพิ่นว่าจั่งซี้ว่าบ่ต้องซื้อดอกอันเฮ็ดโลดแม่ให้โลดจังซี่นะจะได้ก็ให้ลูกให้หลานคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นข้อยก็เลยว่าบ่บ่บ่ผมสิซื้อนะผมขอซื้อซะจังซี่นะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดขายผมผมยังสิสร้างเด้อขายผมเด้อจังซี่นะก็เลยคุยก็เลยขอเพิ่น ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ครับผม ในเรื่องของที่ดินนะฮะอืมก็เลยขอซื้อเพิ่นไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็เดียวพี่น้องมองมองที่กำลังสิไปเบิ่งไปเบิ่งเลยพี่น้องนะครับผม อันนี้ก็เป็นหัวเงินแพร่ผ้าป๊าดบักม่วง บักม่วง เต็มต้นเลย นี่นะครับผมกำลังสร้าง เพิ่นคือหลังคาก่อนพี่น้องนะครับผมผืนหลังคาก่อนเพราะว่ามันจังเห็นงานบ่ฮ้อนแดดฮ้อนฝนนะฮะ อ่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นข้างหลังบ่ อืมที่แปดเสาครับผม ที่แปดเสา ออฟฟิศครับผมออฟฟิศไว้พยาบาลฟินแลนด์มานั่งเฮ็ดงาน แล้วก็เฮ็ดห้องนอนนำนะครับผมแขกไปได้มากก็ต้อนรับนะครับผมมีหม่องกินกาแฟมีหม่องชมวิวชมหยังหม่องตรงหน้าพี่น้องที่เป็นหม่องชชมวิวเลยพี่น้องเพราะบรรยากาศมันดีนะบรรยากาศมันดีนะครับ ผมกับสร้างไว้อยู่พี่น้องปัญหาแม่ผมไปมาเที่ยวมาหากะสิได้มานอนเฮือน เออว่าของเจ้าของนะพี่น้องเนาะ ห่วยแม่เฒ่าใช่ฟรีบ่เอาเด้อข่อยบ่เอาเด้อของฟรี อืมข่อยบ่เอาเด็ดขาดเลยของฟรีนี่ นะครับผมก็ค่อยค่อยก็คว้าซื้อเอาเลยแล้วคว้าซื้อเอากันเคียงนี่เนี่ยข่อยว่าข่อยว่าคันคันให้ฟรีนี่ข่อยบ่เอาเด้อข่อยบ่สร้างใส่พร้อม <laughs> คือข่อยข่อยสิขอซื้อซะอืมขายเท่าไหร่ข่อยก็ซื้อเพราะว่ามันอยู่ไกลกันนะสินะเออมันอยู่ไกลกันบัดนี้มันเป็นที่มุ่นมุ่นปู่มุ่นย่าเพิ่นเพิ่นสิให้ คือมุ่นเมียนั่นแหละพี่น้องมุ่นผู้สาวนี่ มุ่นของอันแม่น้องนิตานี่เพิ่นสิได้อยู่แล้วคือหมองนี่เป็นเป็นของที่แม่นั้นนิตาอยู่แล้วเพิ่นสิมอบให้อยู่แล้วว่าที่นี่ข่อยก็เลยว่าเออคันเพิ่นสิมาให้เธอบ่ฉันขอซื้อต่อได้บ่เพราะว่าฉันอยากสร้างอยู่นี่ฉันจะสร้างสำนักงานฉันอยู่นี่เวลาฉันจะมีลูกน้องฉันก็เอามานอนนี่พี่น้องฉันมาหาก็สินอนนี่จังซี่นะ เวลาเฮ็ดงานอันออฟฟิศออฟหยังก็เฮ็ดอยู่นี่เบิดจังซี่นะก็เลยว่าขอซื้อซะเออก็เลยเพิ่นก็เลยโอ้ ออยเอาไว้ซั่นนี้พี่น้องตะกี้เพิ่นเพิ่นบ่ขายให้เด้ข่อยก็เว้าเอาแล้วข่อยก็ว่าคันบ่ขายก็บ่เฮ็ดใส่เด้อว่าซั่นน่ะว่า <laughs> ไปเฮ็ดอยู่อุดรเด้อข่อยวาจั่งซี้ล่ะคันบ่ขายข่อยนี่ข่อยสิเฮ็ดอยู่อุดรเลย เว้าคล้ายๆว่าคันบ่ขายฉันน่ะฉันจะเอาฉันจะพาลูกสาวเธอไปเฮ็ดอยู่อุดรนะ <laughs> ข่อยก็ล่อเอาพี่น้องเออจังได๋พี่น้องเอ้ยซื้อเอาก็ยังได้ยากอยู่พี่น้องอืมล่อแม่เฒ่าเอาบ้านคันคันบ่ขายนี่ พาหนีพาหนีไปอยู่อุดรนี่พาไปสั่งอยู่อุดรได้เฮียนเอ้ยก็เลยให้สั่งก็เลยขายให้จำพี่น้องก็เลยว่าเออเออเอารถมาสั่นข่อยก็เลยซื้อเอาเพราะว่าข่อยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าภูมิใจเวลาเราหาอะไรมาได้แล้วเรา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 จะรู้สึกภูมิใจนะครับผมสิ่งที่เราหา มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยพี่น้อง น้ำพาน้ำแห้งของเฮานี่คือ มันสิภูมิใจคนละแบบเลยคือแบบถามว่าเพิ่นมุ่นหลายบ่หลายนี่เบิดเวิ้งนี่ของอัน คือที่เบิดเวิ้งนี่ของยายแพรวพราวหมดเลยนะเนี่ย จำนวนเท่าใดนี่ประมาณสามสิบไร่บ่นี่คือเบิดเวิ้งนี่ของอันพี่น้องเพิ่นเบิดเลยพี่น้องข่อยก็บ่ได้สนใจเด้เพราะว่ามันเป็นมูลมั่งข่อยขยะของเพิ่นข่อยบ่ได้สนใจข่อยสนใจแค่ว่าตัวตนข่อยหาได้ข่อยซื้อหม่องของข่อยข่อยหาได้ข่อยทำได้แค่นั้นพี่น้องข่อยบ่ได้สนใจของผู้ใดทั้งสิ้นนะครับผมเออหาไว้ลูกหลานเฮาใหญ่มากโตมากก็ว่าโอ้ปู่ย่าตายายพ่อเฮาหาไปเด้อจังซี่เด้อจังซี่นะพี่น้องนะครับผม ข่อยก็ภูมิใจแล้วบ่ได้คิดหยังหลายแล้วพี่น้องเพราะว่าข่อยก็เพิ่งยี่สิบนึง ผมเพิ่งยี่สิบปีเองนะครับผมก็ได้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วอันนี้ แต่ตอนแรกก็ซื้อที่ไว้อุดรอยู่อุดรก็ซื้อไว้นะครับผม อืม